โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับแบบฝึกหัดที่ แปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เราเป็นโจทย์ปัญหาเรื่องปริมาตรนะครับ มาเรามาดูซิว่าวันนี้จะยากหรือง่าย กันเอ่ยนะครับ ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สอง ขนาดนะ มี สอง ขนาดนะครับ มีถังเล็กก่อน วัดภายในได้กว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ยาว สี่สิบห้า สูง สามสิบ อ่ะ เขาบอกมาครบเลยนะครับ ส่วนถังใหญ่มีความจุ เจ็ดหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ถังใหญ่นี่เขาบอกปริมาตรมาเลย ถังใหญ่และถังเล็กมีความจุต่างกันกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร นะ ต่างกันคือเอามาทำอะไรกันครับ วิธีลบเนาะ เอาถังใหญ่ลบถังเล็กนะครับ ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ แสดงว่าปริมาตรถังใหญ่เรารู้ละ คือ เจ็ดหมื่นสองพัน แต่ถังเล็กเรายังไม่รู้ แต่เขาให้ความกว้าง ความยาวความสูงมาเราสามารถหาปริมาตรถังเล็กได้นะครับ เรามาเริ่มเลย วิธีทำ เขียนสูตรสักหน่อยหนึ่ง เราห่างหายไป สองสาม วันนะครับ ความจุ ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะว่าถังน้ำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ จะมี สูตรอยู่ว่าเอาความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะครับ แบบนี้เลย นี้เราก็มาหาปริมาตรถังเล็กได้แล้ว ถังเล็กมีความจุ มีความจุ นะ กว้าง ยี่สิบ ยาว สี่สิบห้า สูง สามสิบ เราเอามาคูณกันเลย ยี่สิบ คูณ สี่สิบห้าคูณ สามสิบ แบบนี้ นะครับ มา มีศูนย์อยู่สองตัว เราเอาศูนย์ไปเขียนไว้ก่อนก็ได้นะครับ ศูนย์ ศูนย์ อย่างนี้ เวลาคูณกันทั้งหมดเนี่ย เอาตัวไหนคูณก่อนก็ได้นะครับ สองคูณสี่สิบห้า รู้ไหมนักเรียน สี่สิบห้าคูณสองมันเท่าไหร่ สองเท่าของสี่สิบห้า เป็น เก้าสิบ เนาะ เก้าสิบคูณสาม เก็บศูนย์ไว้ เก้าสามเป็น ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เติมศูนย์หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นได้ สองร้อยเจ็ดสิบ เอามาใส่ด้านหน้าเลขศูนย์ อย่างนี้นะครับ ก็กลายเป็น ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ศูนย์สามตัว สองหมื่นเจ็ดพัน หน่วยก็จะกลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ไม่งงวิธีคูณนะครับ จะเอาตัวไหนคูณก่อนก็ได้ แต่คำตอบต้องได้เท่ากันเนาะ สองหมื่นเจ็ดพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร โอเค เราได้ถังเล็กละ เรามาเขียนถังใหญ่สักหน่อย ถังใหญ่มีความจุ คำถามเขาถาม ต่างกันเท่าไหร่เราก็เอามาลบกันแค่นั้นเอง นะครับ ถังใหญ่มีความจุอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น ถังเล็กและถังใหญ่มีความจุต่างกัน มีความจุต่างกัน โอเคเราก็เอา เจ็ดหมื่นสองพัน ลบด้วย สองหมื่นเจ็ดพัน นะเลขแค่สลับกันเฉยๆ อ่า ลบได้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้ไม่ยากเนาะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ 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 สองลบเจ็ดไม่ได้ไปยืมมาครับอันนี้กลายเป็นสิบสองอันนี้เหลือหก สิบสองลบเจ็ดเหลือห้า หกลบออกสองเหลือสี่ เพราะฉะนั้นต่างกันอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ เป็นไงไม่ยากเลยเนาะ เออโจทย์ยาวเฉยๆนะครับ อืม โอเคเราได้คำตอบแล้ว เราก็ไปตอบตอบได้เลย ตอบ สี่หมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคนะครับเรามาข้อที่สองกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เป็น เสียเวลานะครับ แท่งน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดภายในได้กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรยาว สอง เมตรสูง หนึ่งจุดสอง เมตรแท้งน้ำนี้มีความจุกี่ลิตรโอ้อันนี้ถาม ความจุกี่ลิตรแค่นั้นเองนะครับอ่ะ เน้นตรงนี้นะครับกี่ลิตรเนาะแล้วก็หาปริมาตรปกติก่อน เขาบอกความกว้างความยาวความสูงมา อืมก็สบายเลยนะครับ ความจุ ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่าก็คือความกว้างความยาวคูณความสูงนะครับ เหมือนเดิมเลยเขียนบ่อยๆจะได้จำได้นะครับ มาทีนี้เราก็สามารถหา ปริมาตรของแท้งน้ำได้ละ แท้งน้ำมีความจุ สิบห้า คูณสอง แล้วก็คูณ หนึ่งจุดสอง นะครับ มา เรามาคูณทีละตัวเลย สิบ หนึ่งจุดห้า คูณสอง อ่า ไม่ใช่ สิบห้า เนาะ ก็มองแบบไม่มีจุดคูณไปปกติก่อน ห้า สอง เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สอง หนึ่ง เป็นสอง ทดหนึ่ง เป็นสาม นะครับ ใส่จุดให้ตรงกับตัวตั้ง ได้ สามจุดศูนย์ ที่ สามจุดศูนย์ เรามาคูณอันนี้ต่อ คูณกับอีก หนึ่งจุดสอง อืม อ่ะ เริ่มเอาสองคูณก่อนเลย สองคูณศูนย์เป็นศูนย์ สอง สาม เป็นหก นะครับ ยังไม่ต้องเติมจุดอะไรทั้งสิ้น หลักถัดมาเป็นหลักสิบ ใส่ศูนย์ก่อน หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ และหนึ่งคูณสามได้สาม เอาสองอย่างมาบวกกัน สามร้อยบวกหกสิบ เป็นสามร้อยหกสิบ อันนี้ตัวตั้งมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณก็มีหนึ่งตำแหน่ง เอามารวมกันเป็นสองตำแหน่ง นับมา หนึ่ง สอง และใส่จุด ฮะ ส่วนถ้าด้านหลังจุด ต่อท้ายด้วยเลขศูนย์เราตัดออกได้นะครับ ข้อนี้ก็ตอบ สามจุดหก นั่นเอง ลูกบาศก์ นะหน่วยเป็นลูกบาศก์อะไรเรามาดูดีๆนะครับ ไม่ได้เป็นลิตรนะ เขาถามเป็นลิตรก็จริงแต่หน่วยต้องออกมาเป็นอะไรก่อน ลูกบาศก์เมตร อ่า จำครั้งที่แล้วได้ไหมครับ ที่เราเปลี่ยนหน่วยปริมาตร จากลูกบาศก์เมตร เราต้องเปลี่ยนเป็น ลิตรนะ อ่า เนื่องจากเหมือนคราวที่แล้วเลย ถ้าจำไม่ได้ลองเปิดกลับไปแบบฝึกหัดที่แล้วก็ได้นะครับ โจทย์เขาบอก สามจุดหก ลูกบาศก์เมตร ส่วนคำถามเป็นลิตร ลิตรต้องอยู่ขวามือ ส่วนลูกบาศก์เมตรต้องอยู่ซ้ายมือ เนื่องจาก กี่ลูกบาศก์เมตร เท่ากับกี่ลิตร อืม ถ้ายังจำได้เนาะ หนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตร อ่า ดังนั้น แท้งน้ำ มีความจุ อ่ะ เอานี้ตั้งก่อนนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือ สามจุดหก ทีนี้ดูตรงนี้ ลูกบาศก์เมตร หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรกลายเป็น หนึ่งพัน ลิตร แล้วก็คูณไปเลย หนึ่งพัน นะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนาะแล้วก็มองเป็นสามสิบหกคูณ หนึ่งพัน สามสิบหก เติมศูนย์เข้าไปสามตัว ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราขีดมาหนึ่งตัว ใส่จุดให้เรียบร้อย นะ ถ้าหลังจุดมีแต่เลขศูนย์ตัดทิ้งได้เพราะฉะนั้นตอบ สามพันหกร้อย หน่วยก็เปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นลิตรนะครับก็ตรงตามที่โจทย์เขาต้องการเขาต้องการเป็นลิตรเราก็ตอบเป็นลิตร ตอบ สามพันหกร้อย ลิตร สามพันหกร้อย ลิตร มา โอเคนะครับเราเสร็จไปแล้วสองข้อเราไปต่อกันที่ข้อที่สามกันเลยนะครับ แผ่นกระเบื้องปูพื้นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยกว้างสิบหกเซนติเมตรยาวสิบหกเซนติเมตรแล้วก็หนา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรวางซ้อนกันหกแผ่นจะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรอ่ะ ตรงนี้เขาให้ความกว้างความยาว ความหนามาความหนาก็กับความสูงเหมือนกันนะครับ เราก็หาปริมาตรได้ทีนี้วางซ้อนกันหกแผ่น พอเราคิดได้หนึ่งแผ่นปุ๊บเราก็มาคูณหกใช่ไหมง่ายๆแค่นี้เอง มาวิธีทำ กันเลยข้อนี้ ปริมาตร ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง ตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถหา แผ่น กระเบื้อง ปูพื้นหนึ่งแผ่นได้ละ อืม ว่ามีปริมาตรเท่าไหร่ นะ กว้างสิบหกเซนยาวสิบหก และสูง สูงหรือหนานั่นเอง ศูนย์จุดห้า นะครับเอามาคูณกัน สิบหกคูณสิบหกเป็นเท่าไหร่เอ่ย ลองดูก่อนนะครับหก หก สามสิบหกใส่หกทดสาม หก หนึ่งเป็นหก ทดสามเป็นเก้า ทีนี้หลักถัดไปเติมศูนย์ก่อน หนึ่งคูณหกเป็นหก และหนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง เอาหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบวกหนึ่งเอาเก้าสิบหกบวกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ หกบวกศูนย์เป็นหก เก้าบวกหก เป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง หนึ่งทดหนึ่งเป็นสองได้สองร้อยห้าสิบหกแต่ยังไม่เสร็จนะเราต้องคูณอีก ศูนย์จุดห้า อ่ะก็มองว่าคูณกับเลขห้าเฉยๆ ห้าคูณหกเป็นสามสิบ ใส่ศูนย์ทดสามเนาะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ทดสามเป็นยี่สิบแปดใส่แปดทดสอง ห้า สองเป็นสิบ ทดสองเป็นสิบสอง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับเราก็ใส่จุดตรงนี้หลังจุดมีแต่เลขศูนย์ก็ตัดทิ้งไปได้ ก็ตอบหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไปดูซิว่าหน่วยเป็นอะไร ลูกบาศก์เซนติเมตร ลูกบาศก์เซนติเมตร เนาะได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดลูกบาศก์เซนติเมตรอย่าเพิ่งดีใจนะครับ เขาวางซ้อนกันหกแผ่นเพราะฉะนั้นอย่าลืมคูณหกนะ วางกระเบื้องซ้อนกันหกแผ่น ซ้อนกันหกแผ่น จะมีปริมาตร เราก็เอาปริมาตรที่เราคิดต่อหนึ่งแผ่นเมื่อกี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยคูณด้วยหกเลย อันนี้ไม่น่ายากนะครับ คูณเลยแปดคูณหก เป็นสี่สิบแปดใส่แปดทดสี่ สองคูณหกเป็นสิบสอง ทดสี่ก็เป็นสิบหกใส่หกทดหนึ่ง หนึ่งคูณหกเป็นหกทดหนึ่งเป็นเจ็ดเนาะได้เจ็ดร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร ลบที่ทดออกก่อนนะครับจะไม่เลอะ อ่ะแล้วก็ได้คำตอบแล้วก็คือเจ็ดร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ อืมยากไหมเอ่ย เนาะ สบายสบายนะครับ แค่คูณเลขให้ถูกเท่านั้นเอง หลักการไม่ยาก ยากตอนคำนวณนะครับ มาโอเคเจ็ดร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร เรามาต่อกันที่ข้อสุดท้ายของวันนี้กันเลยนะครับ กล่องกระดาษใบหนึ่งมีความจุ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรบรรจุกระดาษถ่ายเอกสารเป็นรีมเต็มกล่อง ถ้ากระดาษเอกสารแต่ละรีมมีขนาดกว้าง ยี่สิบสอง เซนติเมตรยาว สามสิบ เซนติเมตร และหนา หก เซนติเมตรกล่องใบนี้บรรจุกระดาษกี่รีม อืมเราต้องนึกถึงกล่องก่อนนะครับ กล่องกระดาษเนี่ย นะ กล่องเนี่ย มันจะต้องบรรจุกระดาษเอกสารนะครูวาดเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งมันบรรจุได้หลายรีมมาก เราไม่รู้ว่ากี่รีม แต่เรารู้ว่ารีมหนึ่งเนี่ยกว้าง ยี่สิบสอง เซน ยาว สามสิบ หนา หก เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราหาปริมาตรเลยนะครับ ปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง อ่า ตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถหาว่ากระดาษแต่ละรีมเนี่ย มีปริมาตรเท่าไหร่ กระดาษแต่ละรีม มีปริมาตร เอา ยี่สิบสอง คูณ สามสิบ คูณด้วย หก หนากับสูงเหมือนกันนะครับ มีศูนย์อยู่หนึ่งตัวเราใส่ศูนย์ไว้ก่อนเนาะ ตรงนี้ตัดตัวนี้ทิ้งไปเลย มา ต่อไป ยี่สิบสอง คูณ สาม สอง สาม เป็นหก สอง สาม เป็นหก แสดงว่าตรงนี้ได้ หกสิบหก แล้วก็เอา หกสิบหก มาคูณ หก มาทีละตัวเลย หก หก เป็น สามสิบหก ใส่ หก ทด สาม แล้วก็ หก หก สามสิบหก ทด สาม เป็น สามสิบเก้า เนาะ ตรงนี้ หน่วยเป็นอะไรเอ่ย มาดูสิ ปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์ คราวนี้เซนติเมตรก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร อืม แต่คำถามเขาถามมันกี่รีม แสดงว่าหน่วยมันไม่ใช่อันนี้ เขาบอกมาว่ากล่องใบนี้มีความจุ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ โดยที่กระดาษหนึ่งรีมมี ความจุ สามพันเก้าร้อยหกสิบ แสดงว่ากล่อง อืม ดังนั้นกล่องใบนี้ สามารถจุกระดาษได้ บรรจุกระดาษได้ อืม ถ้านักเรียนนึกไม่ออกจริงๆอ่ะ เราก็แค่เอามาหารกันนะครับ เอา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ตั้ง เพราะว่าเลขมันเยอะกว่า หารด้วย สามพันเก้าร้อยหกสิบ โอเค เอาศูนย์ตัดศูนย์ได้เลย หนึ่งตัว อืม ทีนี้มันก็ยังยากอยู่ดีเนาะ อ่ะ เราลองไปตั้งทดดูนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หารด้วย สามร้อยเก้าสิบหก อย่างที่ครูบอกนะครับชั้นนี้น่าจะหารลงตัวเนาะ เนี่ยชั้นป .5 เนี่ยส่วนใหญ่จะหารลงตัวเขาคงไม่ ใจร้ายหารไม่ลงตัวนะครับหกคูณอะไรน่าจะลงท้ายด้วยศูนย์ หกคูณห้าเนาะลองลองดู หก ห้า สามสิบใส่ศูนย์ทดสาม เก้า ห้า สี่สิบห้า ทดสามเป็น สี่สิบแปดใส่แปดทดสี่ สาม ห้า สิบห้า ทดสี่เป็นสิบเก้านะพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือห้ารีมนั่นเองนะ แค่นี้เองนะครับสรุป เราสามารถบรรจุกระดาษได้ทั้งหมดห้ารีม เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ โจทย์ปัญหาเรื่องปริมาตรทั้งสี่ข้อนะครับอ่าก็ลองดูเนาะมีทั้งข้อยากแล้วก็ข้อง่ายไปด้วยกัน หวังว่านักเรียนเจอโจทย์คล้ายๆแบบนี้จะสามารถแก้โจทย์ปัญหาได้ด้วยตนเองนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ